ติดขัดเงินทุนหมุนเวียนไม่พอ สภาพคล่องก็ไม่มี cash flow เข้ามาหมุนเวียนในการทำธุรกิจของคุณ คุณต้องการเงินหมุนเวียน แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี จะไปกู้แบงก์ก็มันไม่ทันอ่ะ เออ แล้วก็โชคดีหน่อย มีทรัพย์ มีบ้าน มีคอนโด มีที่ดิน จะมีอะไรก็ได้ในนี้ แล้วคุณต้องการที่จะได้เงินแบบด่วนๆเลย ที่มันสามารถปิดจบ แล้วก็ช่วยให้ธุรกิจของคุณไปต่อได้เนี่ย ในเวลา สองถึงสาม วันเนี่ย คือธุรกิจการขายฝากและจำนองวันนี้แค่เพียงคุณน่ะ เอาทรัพย์ของคุณน่ะมายื่นให้กับเรา แล้วเราก็ทำเราจะมีทีมน่ะประเมินทรัพย์ให้กับคุณ แล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านมันจบเคสกับวงเงินที่คุณต้องการเนี่ย ก็สามารถที่จะรับเงินแล้วก็ไปโอนกันได้เลยที่กรมที่ดิน อ่า ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมด ซึ่งตรงเนี้ยมันคุณสามารถที่จะซื้อคืนบ้านคอนโดที่ดินที่คุณรักเนี่ยกลับคืนไปได้เลยตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ
Richie the Rich The Rich Expert The Rich Online.